เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2564 เวลา 10:30 น.พันเอก วรพินิจ ขันธุปัฏน์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ 23 จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ด้วยการจัดกำลังพลจิตอาสาบริจาคโลหิต ณ ศูนย์คลังเลือด อาคารกัลยาณิวัฒนานุสรณ์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ โดยมีกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 20 นาย ได้ปริมาณโลหิต 9,000 ซีซี และจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาทำความสะอาดวัดจุลปิยวนาวาส ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งจัดรถครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายประชาชนในพื้นที่จำนวน 300 กล่อง พร้อมน้ำดื่มและหน้ากากอนามัยจำนวน 750 ชิ้น และแอลกอฮอล์เจลช่วยเหลือประชาชนในห้วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ทรงเป็นพระราชโอรสองค์สุดท้องในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติในราชวงศ์มหาจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 และประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 พร้อมทั้งพระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน